ชนะ
เล่นเข้าเกมไปหมดสปีสองเดี๋ยวจะเอาตัว นี้ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ถ้าคลิปมันสนุกกันนะ ครับ รางวัลไอ้ธนวันโง่ โง่เองธนวันอะแต่มันโคตรดีที่ต้องใช้ทุกภาค ภาคหนึ่งแม่งก็ใช้ภาคสองไม่ต้อง
เฮ้ยเหี้ย
อีก
เจออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่าต้องใช้อะไร
เฮ้ยเจอคนเวียดนาม
ถ้าถ้า
หมิงกาลาบ้า
ถ้ามันจะต้องใช้เอ้ยเอ้ยดูตังกูเงี้ย
โอ้ยโอ้ยก็รวยก็รวย
ยายาเนี่ยแอมไม่ได้แอม ไปอยู่ เสียงเก่ง แปลงร่างมึงออโตมัติไฟ แปลงร่างอ่ะ กลายเป็นแอมออโตมัติไฟ ระวังตัวไว้เถอะ อันที่สอง วิ่งกันละบ้า เช้าไม่นานเช้าไม่นาน ไอ้ทำไมนี่มันช้าจังวะ เมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ยตัวลูกเงินมาอีกแล้วนะ แค่ตัวลูกเงินไม่มาตั้งแต่แรกไง กดชนะมาแล้ว ตัวลูกเงินโคตรเตี้ยเอ้าดูนั้นมาได้ไงวะ เฮ้ยหายด้วย โอ้ มาแล้ว
ไม่ร้องนะเด็ด
ชิวหายแล้ว
เด็ดไม่ร้องเด็ด
แล้วกู
ไม่มี
ขอใช้ตังค์หน่อยนะครับ
เวลาไปหาเมียน้อย
เออดี ถ้าเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยครับเพราะพี่ผมเอง นะ พี่ของผมจะมากวน ไปดูเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ไปพ่อมึงอะ
ไอเด็ด ดีขี้แตกไอดีขี้แตก
นี่ขอใช้อันปัง ระเบิดเวลาไง กูตามมีนาเลย วางวางวางกล้วยอะกล้วย เขาไม่เรียกให้ผิดกัน มันชื่อกล้วยอะ กล้วย บิงกะลาบา ตอนนี้ คลิปหน้านานอยู่ เฮ้ยไอตัวนั้นมันอย่างเงี้ย ไปเลยออกไปเอ้ยอย่าดูเกินกูนะมวย ไปเลยนะออกไป ออกไป ออกไป น่าหยุดเลยนะมาดูเงินกูไปแล้วนะ
ผีแม่ไม้เล็บแดง
ว่า โอ้โอ้ย ว้ายว้าย นะทุกคนตอนนี้ ทุกคนเล่นแพมซับบี้ไหม
อืม
ถ้าคนเล่นฝากบอกผมด้วยว่ามันยากไหม ถ้ามันยากผมว่ามันไม่ยากจริงๆ มิงกระบาด
โอ้โหอย่างนี้
เย้ ย้าย เรื่องสุดท้ายเหลือแต่บักนี่ นี่
โอ้
จบปาลู ฝากกดไลค์กดติดตาม ตั้งคลิปสามชั่วโมง นะ
ไม่หยุดบ่นไง
เฮ้ย เอ้ยมีร่างสองด้วย แล้วก็ชนะเลย
ที่บางพูดคุยอะไรเนี่ย
เย้ เย้ มากเลยเย้ชนะแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน